สวัสดีค่ะ ชื่อปรางทิพย์อัศวมณีค่ะ อายุ 35 ปีค่ะ พยายามมาทั้งหมด 7 ปีค่ะ แล้วก็เคยทานยากระตุ้นไข่ตกด้วย แล้วก็เคยทำ IUI มา 1 ครั้ง แต่ว่าก็ไม่สำเร็จอะค่ะ ก็ ตอนที่ตัดสินใจว่าจะทำ IVF นะคะ ก็ลอง search ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูพวกกระทู้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอดีว่าก็เข้าไปในพันทิป แล้วก็เจอคนแบบว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับ ที่นี่ไว้อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ทางด้านบวกอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือใกล้บ้านไม่ไกลมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกคลินิกต่างๆจะอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือไม่ต้องเข้าไปในเมือง ไม่ต้องฝ่ารถติดไปอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้ว่าการที่จะมาหาหมอเนี่ยมันต้อง ใช้เวลาหลายครั้งอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าความสะดวกด้วยน่าจะสำคัญอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็กลัวมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้ว แต่ก็จริงๆมันก็เวลาฉีดมันก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเอาไว้ <laughs> ก็อาจจะแค่มีเสียวๆตอนที่ต้องฉีดเอง ตอนที่ฉีดยาเข้าหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็แบบทนได้ไม่ได้ถึงกับน่ากลัวอย่างที่เราเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ วันที่เก็บไข่ก็ ตื่นเต้นไหมไม่ค่อยตื่นเต้น เพราะว่ารู้ว่าเขาจะวางยาสลบ <laughs> แล้วเราจะไม่รู้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเพราะว่าก็ไม่ต้องรู้สึกตัวแล้วก็พอฟื้นมาก็คือเรียบร้อยหมดแล้วกลับบ้านได้ปกติไม่ได้เจ็บไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ ก็ตามปกติเลยค่ะไม่ได้ต้องมีอะไรเป็นพิเศษอะค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติเพราะว่าร่างกายก็คือไม่ได้เจ็บไม่ได้รู้สึกอะไร ก็ ใส่ตัวอ่อนจริงๆใส่ไปทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ ไม่สำเร็จเนี่ย 3 ครั้งแรก ก็คือความรู้สึกก็เฟลเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่ใส่เราก็มีความหวังอะไรเงี้ยว่าแบบเราก็อยากให้ติดอะไรเงี้ย ก็จนครั้งสุดท้ายเนี่ย ครั้งที่4กะว่าจะไม่ใส่แล้ว เพราะว่าแบบ คือร่างกายเรามันไหวนะแต่แบบจิตใจเรามันเริ่มไม่ไหวแล้วอะคือเหมือนเรารับความผิดหวังไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเดจาวูที่แบบเข้าไปพบคุณหมอแล้วก็แบบเออไม่ติดไม่ติดอะไรเงี้ยคือมันก็แบบมันก็ suffer ทั้งเราทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าครั้งสุดท้ายก็กะว่าเออจะไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอดีว่า มีตัวอ่อนเหลือเยอะมากแล้วตัวอ่อนคือเป็น blastocyst หมดเลยเพราะว่าตัวเองเป็นPCOS ก็คือไข่เยอะแล้วก็ได้ตัวอ่อนที่คุณภาพดีมากมาเยอะมากก็แบบก็คุยกับแฟนว่าแบบจะทิ้งเขาหรออะไรเงี้ยก็แอบเสียดายเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะลองอีกทีนึงละกันขอครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยถ้าไม่ติดก็แบบไม่เอาแล้วนะเพราะว่าใจลึกๆก็แบบว่าก็เตรียมใจไว้แล้วว่าแบบเออถ้าไม่มีลูกมันก็อยู่ได้อะไรเงี้ยคือสมัยนี้แบบ มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะคือต่อให้ไม่มีลูกเราก็ยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้อีกเวนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กดดันขนาดนั้นก็คือถ้าไม่ครั้งนี้ไม่ติดก็คือแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ จะเรียกว่าดีใจก็ยังดีใจไม่สุดเนาะเพราะว่า <laughs> เพราะก็รู้ว่าแบบว่าตลอดระยะเวลา3เดือนแรกคือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากอะไรเงี้ยมันก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเราก็ยังต้องระวังมากๆอยู่เพราะเราก็แบบติดยากมากอะไรเงี้ยคือกว่าจะติดก็เลยแบบต้องระวังเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะก็คือ แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็คือโชคดีตรงที่แบบเรามีเวลาได้พักผ่อนแบบยาวๆแล้วก็แบบไม่ต้อง worry อะไรอย่างเงี้ย ก็ จนกว่าจะ12สัปดาห์ค่ะถึงจะกล้าพูดได้เต็มปากว่าโอเคท้องอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็แบบยัง50-50อะค่ะคือยังไม่ชัวร์ก็แทบจะไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน ก็ เจ้าหน้าที่ที่นี่ทั้งพยาบาลคุณหมออะไรเงี้ยคือทุกคนเป็น professional มากคือ น่ารักมากอย่างคุณหมอก็คือมีการแบบให้ไลน์เอาไว้อะไรเงี้ยคือเวลามีปัญหาอะไรก็คือสามารถแบบไลน์หาคุณหมอได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างพี่พยาบาลก็มือเบามากฉีดยาแบบฉีดยาไม่เจ็บเลยคือก็มันก็ต้องเจ็บบ้างแต่แบบรู้สึกว่าแบบคือพี่เขาบอกว่ายามันจะปวดนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แบบพอฉีดจริงคือแบบมือเบาสุดๆเลยอย่างเงี้ยแบบแทบจะไม่ช้ำเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนเรื่องสถานที่ก็สะอาดสะอ้านค่ะแล้วก็มีที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะสะดวกในการเดินทาง อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะที่พยายามจะมีบุตรเนาะก็อยากให้เราอย่าเพิ่งท้ออ่ะคือก็ลองพยายามให้ถึงที่สุดก่อนแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าแบบเฮ้ยเรายังลองไม่สุดเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำIVF หรือว่า ICSI นะคะ